ดูดิ ปั่นแบบนี้กับเครื่องปั่นซาโมโนตัวนี้เลยนะ อันนี้ปั่นสดๆร้อนๆให้ดูปั่นใหม่ๆเลยนะ ดูความละเอียดของเขาดิ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้สบายมาก แถมปั่นเข้าไม่กี่วิเท่านั้น บอกเลยว่าเครื่องโคตรแรง ในอุปกรณ์เซ็ตเนี่ยมีที่ตีไข่ มีพาย มีเขาเรียกว่าอะไรนะ แปรงทำความสะอาด แล้วก็ที่กรองไข่ขาวมาให้ด้วย ใบมีดเห็นไหม นี่คมกริบบอกเลยเกรด 304 ด้วย มีสี่ใบมีด
มันใช้งานยังไง
ใช้งานก็ปิดอย่างนี้ปึ๊บ งี้อันนี้
อุ๊ยรูปทรงมันสวยดีนะ
เราจะปั่นของอ่อนใช่ไหม ก็กดหนึ่งขีดแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเอามันต้องเข้าล็อกก่อน ต้องล็อกให้มันเข้าก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไม่ปั่นให้ แป๊บหนึ่ง แข็งแรงทนทาน อ่ะ มันไม่ได้อะ นี่ เห็นไหม เนี่ย แรงๆแบบเนี้ย เออ โคตรจะดี แถมปลอดภัยมี มอก. ด้วย